บุญมีบาปนำที่มาไม่เจอกันนาน ชั่วจิต อาภา เจ้าทิ้งสัญญา
มีเสือมีมุมนี้ด้วย
มา อาลม
นี่เดี๋ยวลูกนะ เออเจ้าพ่อ
พ่อ
อะไรครับเจ้าพ่อ
มึงให้มันเห็นที่มึงไปเพ่งภาพอะไรของกูล่ะเขาเล่นหยอกล้อกัน
ไม่เห็นเลยเจ้าพ่อใส่แล้ว
แพ้กินกัน
แผ่นที่ห้าสาขาแผ่นที่ห้าสาขา เกสร
พี่เสือ ฉันขอโทษนะเป็นไรหรือเปล่าลงไปทำร้ายพี่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้เนี่ยพี่คิดว่าดวงพี่ไม่ค่อยดีจบงานเจ้าพ่อไซแล้วพี่เนี่ยจะไปบวชแต่เกสรจ๋า พี่เนี่ยไอเสือเป็นคนที่พูดจาหวานไม่เป็นเป็นคนที่ไม่อบอุ่นแต่พี่ขอให้สัญญานะ ว่าพี่จะรักเจ้าตลอดไปเจ้าเชื่อพี่ไหม
พี่พูดจริงนะ
ถ้าหากว่าเจ้าไม่เชื่อ เจ้าพ่อไซ
ทำอะไรอะพี่
สาธุเจ้าพ่อไซศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าไอเสือ รักเกสรยิ่งกว่าชีวิตของข้า
พี่เสือ
ถ้าหากว่าข้าพเจ้าคิดคดทรยศต่อความรักที่มีให้แก่เกสรแล้วก็ ขอให้ข้ามีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวันถ้าเจ้าพ่อไซรับรู้โปรดแสดงอภินิหารด้วยเถิด
แสดงว่ารับรู้แล้ว
รักพี่ไหม
ฉันน่ะรักพี่
สาบานต่อหน้าพ่อไซ
ฉันเกสรก็ขอสาบาน ว่าฉันจะรักแต่พี่เสือและซื่อสัตย์ต่อพี่เพียงแค่คนเดียวถ้าฉันผิดคำสาบานขอให้ฉันเกสรเป็นอันเพลิดเพลินเจริญใจด้วยเถิด
เฮ้ย นี่ก็ไม่เข้าแล้วนะ
ขอโทษ
เรียนเป็นไปจี
พูดผิดเออขอให้เกสรมีอันเป็นไปด้วยเถิด
ของจริงพ่อศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเฮ้ย ไอ้สิน้องพี่
ครับพี่
แล้วนี่ไม่มีใครเปิดงานรำวงของเราเลยเหรอ
เฮ้ยแต่ผมว่ามีนะพี่
มีหรือเปล่า
มีสิ
อ๋อ
อ๋อ
ที่เจ้าพ่อไซต้องสูงหน่อย อ่ะเจ้าพ่อ
สาธุ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ต้องระแวงไม่ต้องระแวง วันนี้เล่นกันแบบขาวสะอาดล้วนๆไม่มีไม่มีแกล้งไม่มีเลย
พอใส่เร็วสิคนเขาเออมาบนบานศาลเจ้า เดี๋ยวจะบอกให้เอาแป๊บซี่แป๊บซี่
แหกนะ เออ
เออเดี๋ยวนะพี่มีนะ
มีเปล่า
มีสิ
งานรำวงของเราเนี่ยต้องเปิดงานนะ
มีคน
ถ้าไม่มีคนเปิดงานแล้วเจ้าพ่อไซศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะเหมาได้ยังไงล่ะ
โอ้
มีสิพี่ก็จะ
แล้วทำไมมันเงียบแบบนี้ล่ะจ๊ะ งานอ่
ลุงไงลุงอะ ลุงอะลุงอะ